วันนี้เราจึงวางเงื่อนไขเนี่ยพยายามนั่งดูเป็นเฟสๆไปนะครับ เพราะนั้นวันนี้ออกมาก็เลยบอกว่าเฟสนี้ต่อไปเรียกว่าเฟสที่ 3 หรือว่าเฟสที่ 1 เมื่อใช้ดิจิทัลเนี่ยนะครับ เราใช้อันนี้ก็จะครอบคลุม กลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ แล้วอายุตั้งแต่ 16 ถึง 20
แจกเงินเนี่ยรัฐบาลคิดถูกไหม
ท่ามกลางเสียงคัดค้าน
ครับ
มาโดยตลอดนะคะของโครงการนี้ มาถึงวันนี้เดินมาถึงเฟส 3 แล้วอย่างที่คุณเจษฎาบอก
อืม ครับ
จะย้อนไปถามว่าถูกหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นการที่เราไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ แต่ว่าเราเดินไปข้างหน้าด้วยกันเราดูซิว่าเอ๊ะเราไปข้างหน้ามันมีความเสี่ยงอะไรรออยู่
ครับ
แล้วประโยชน์ของมันเนี่ยจะช่วยเศรษฐกิจของเราได้มากน้อยแค่ไหนเราคงต้องมองกันไปแบบนั้นซึ่งเสียงส่วนใหญ่หรือว่าเสียงสะท้อนเสียงตอบรับต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ
ครับ อืม ครับ
ไปในทิศทางที่ว่าอาจจะมีผล
ครับ
น้อยกว่าที่ควร
ก็คือไม่สู้ดีเหรอฮะ
หรือ ใช่ค่ะน้อยกว่าควรจะเป็นในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คุณเจษฎาหรือว่าคุณผู้ชมต่างๆไม่รู้สึกหรอคะว่าเอ๊ะเศรษฐกิจในช่วงนี้มันดูซึมๆ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าขนาดหรือว่าเม็ดเงินที่ใช้ในกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้
ครับ
เอาง่ายๆก็คือแจกเงินเฟส 3เนี่ยมันอยู่ที่ 2.7 หมื่นล้าน
ครับ
มันเทียบไม่ได้เลย <laughs> กับไซส์ของขนาดเศรษฐกิจเราเนาะต้องบอกแบบนั้นก็เลยมีคนตั้งคำถามว่า
อา ครับ
แจกเงินนอกจากไม่ถูกต้องแล้ว ไม่ถูกใจแล้วยังไม่ถูกจังหวะด้วยหรือเปล่า
อา โอ้ ครับ
ก็อาจจะมีคนคิดแบบนั้นได้ทำไมบอกแบบนั้นก็เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไล่เรียงมาเนาะตั้งแต่ต้นปีเราจะเห็นว่าปีนี้เศรษฐกิจใครๆก็ประเมินว่า ต่ำกว่า 3แน่ๆต่อให้
โตไม่มาก ครับ
แม้กระทั่งหน่วยงานของทางการหรือว่าภาครัฐที่ค่อนข้างจะมีมุมมองต่างๆเนี่ยดีกว่าศูนย์วิจัยของเอกชนด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ก็ยังต่ำกว่า 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่าเอ๊ะยิ่งเป็นแบบนี้
อืม
รัฐควรจะยิ่งอัดฉีดยาแรง
ครับ
แต่ว่าทำไมไซส์ของมาตรการแรกหรือ
อืม
ประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจนัดแรก
ครับ
มันถึงกลายมาเป็นมาตรการที่มันอาจจะดูจุ๋มจิ๋มไปสักเล็กน้อยนะคะ
อันนี้ไม่ใช่พายุเหรอครับเป็นฝนปรอยเหรอครับ
<laughs> มันค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าด้วยตัวเลขอย่างที่บอกนะคะแจกเงินคน
<laughs> ครับ อืม
2.7 ล้านคน
อืม
ก็ได้ไปคนละหมื่นก็แค่ 2.7 หมื่นล้าน ถ้าเทียบกับย้อนไปกลุ่มเฟสแรกกลุ่มเปราะบางคนพิการ
ครับ ครับ
14.5 ล้าน
อา
140,000 ในขณะที่เฟส 2 คืออายุ 60 ปีขึ้นไปกลุ่มนี้
ครับ
คนแก่หน่อยอาจจะเอาไปทำบุญหรือเอาไปเก็บ
อืม
กลุ่มนี้ก็ยัง
<chuckles>
3 ล้านคน 30,000 ล้านบาทซึ่งตัวเลขมันสะท้อนค่ะว่า
ครับ
2 กลุ่มแรกเนี่ยส่งไปยังหายต่อม คือหมายความว่ายังไม่ได้ส่งผลสะเทือนต่อเศรษฐกิจสักเท่าไหร่เลย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ดิฉันพูด
ครับ อา
ตัวเลขของธนาคารโลกก็บอกชัดเจนว่ามีผลอยู่แค่ประมาณ
ครับ
0.3% ในขณะที่ตัวเลขของกระทรวงการคลังเองที่ประเมินมาก็อยู่ที่ระดับ
อืม
GDP ขยับ GDP ได้ประมาณเฟส 1เนี่ยขึ้นได้ประมาณ
ครับ
0.3 เฟส 2 ขึ้นได้ประมาณ 0.1 ของ GDP เท่านั้นเอง เราต้องยอมรับว่าขนาดไซส์ใหญ่แบบนั้น
อืม
ยังเป็นแบบนี้เลยแล้ว
ครับ
2.7 หมื่นล้านจะไปคณามืออะไร ใช่ไหมคะเราพูดแบบนี้
อา
แต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมกับรัฐบาลก็บอกว่ารัฐบาลบอกว่านี่เป็นเพียงหนึ่งใน
ครับ
46 มาตรการหรือว่าโครงการ
อันเดียวเองยังมีอื่นๆอีก
ยังมีอื่นๆอีกที่แบบว่าจะต้องเดินหน้าควบคู่ไป
ครับ อืม
ก็เห็นเป็นเช่นนั้นค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐต้องไปในทิศทางนั้นถูกแล้วค่ะ
ครับ
แจกเงินต้องไม่ใช่มาตรการเดียวต้องมีมาตรการอื่นๆตามมาแต่ก็ต้องพูดในที่นี้นะคะขอด้วยความเคารพว่าคนเขาไม่ได้จำมาตรการอื่นๆของท่านนะคะ
ครับ ครับ
ก็คนเนี่ยก็จะจำแต่มาตรการที่ใกล้ตัวแล้วก็โดนกับ
อืม
ใจเรามากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของแจกเงิน
ครับ
จึงมีการวิพากษ์วิจารณ์ในโครงการนี้ค่อนข้างมาก
ครับ
เรากลับมาที่ว่าแล้วควรทำอะไรต่อควรทำอย่างไรนะคะก็ไม่ว่าจะไปคุยกับภาคเอกชนศูนย์วิจัยต่างๆหรือระดับธนาคารโลกเองเขาก็ยังพูดถึงว่าเราเองเนี่ยมีปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ต้องแก้ตรงนี้ให้ได้
ปัญหามันใหญ่กว่านั้น
ค่ะปัญหาเชิงโครงสร้างคืออะไรปัญหาเชิงโครงสร้างพูดง่ายๆก็คือ เรามีอะไรที่จะหารายได้ในอนาคต
ครับ
คุณเจษฎามองไปเรามีอะไรในเวทีโลก
อืม
คือที่ผ่านมาเราอาจจะโดดเด่นในเรื่อง ย้อนสักนิดนึงนะคะ Product Champion รถกระบะสมมุตินะคะการท่องเที่ยวที่โดดเด่น
อืมครับ อา
แต่เราจะขายสิ่งเหล่านี้ต่อไปในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า
ครับ
คำถามก็คือเมื่อโลกเข้าไปที่รถไฟฟ้าเราเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้ารถไฮบริดแล้วหรือไม่
อืม อา
ถ้าเราเดินหน้าแล้วไปในทิศทางนั้น
ครับ
รัฐบาลมาถูกทางทำถูกต้องอันนี้เราก็ต้องพักว่าไม่ใช่ว่าหรือวิพากษ์วิจารณ์เพียงอย่างเดียว
ครับ อืม
การท่องเที่ยว
ครับ
คำถามคือเราจะขายการท่องเที่ยวแบบเดิมๆในขณะที่เพื่อนในภูมิภาคเราก็แย่งชิงเค้กแบบเดียวกัน
อา
ทำไมพูดแบบนั้นหลังโควิดทุกประเทศ
ครับ ครับ
โดนถล่มอย่างหนักในเรื่องเศรษฐกิจใครๆก็ต้องมองว่าเมื่อเปิดประเทศแล้ว
อืม ครับ
ก็ต้องอยากได้เงินจากนักท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจคุณเจษฎาไม่ต้องดูอะไรญี่ปุ่นประเทศ
อา
มหาอำนาจทางเศรษฐกิจเขาเอง
ครับ
จริงๆคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ชอบนักท่องเที่ยวซะทีเดียวก็ยังต้องเปิดทางให้นักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วก็เป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวเดินทางหมายถึงนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดินทางเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
แบบใหญ่มากๆเลยจากเดิมที่จีนเนี่ยมาเราเป็นหลัก
ครับ
เวียดนามเองข้างบ้านเราเขาเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆสามารถดึงดูดคนไปได้ไทยเองจะขายแต่ภูเก็ตเชียงใหม่
อืม ครับ
คงไม่พอ
โอ้แข่งกันยากเลย
คำถามก็ใช่คำถามก็คือแน่นอนค่ะเรามีมาตรการให้เข้ามาโดยไม่ต้องมีวีซ่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่ามันก็มีปัญหาตามมามากมายแต่เราจะใช้แค่มาตรการนี้เหรอเราควรจะกระจาย
ครับ อืม ครับ
ความสำเร็จเหล่านี้หรือเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเหล่านี้ไปยังเมืองรองๆสร้าง
อืม
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆด้วยหรือเปล่าถ้ารัฐบาลโอ้โหปูภาพให้เราเห็นชัดแบบนี้
ครับ ครับ
โครงสร้างพื้นฐานจะเดินไปยังไงอุตสาหกรรมแชมเปี้ยนเราจะเป็นอะไร คนก็คงไม่ได้มองแค่เรื่องแจกเงินใช่ไหมคะคุณเจษฎา
ครับ รัฐบาลเขาอาจจะมีของดีในมือแต่ยังไม่ปล่อยหมัดหรือเปล่าฮะ
ค่ะก็คาดหวังว่า <laughs> จะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
ครับ
ก็ต้องบอกว่านี่เพิ่งจะไตรมาสแรกของปีนี้แน่นอนว่าเราแจกเงินไปแล้ว1รอบตอนช่วงตรุษจีน
ครับ
อันนี้จะเป็นเม็ดเงินที่ให้นักศึกษาเยาวชน 16-20 ในช่วงพฤษภาคมซึ่งพยายามจะออกมาให้อยู่ใกล้เคียงกับช่วงเวลาของการเปิดเทอม
อืม ครับ อืม
ซึ่งถ้าเราไม่โจมตีเป็นอย่างเดียวเนี่ยเรามองว่าถ้าเงินตัวนี้มันไปแบ่งเบาภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ดิฉันก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าทีมข่าวเราเนี่ยที่มีทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะนักศึกษานักเรียนต่างๆเนี่ย
อืม อ๋อไปสำรวจมาแล้ว
ใช่ค่ะก็มีการพูดถึงว่าแน่นอนว่ามันก็มีส่วนที่อาจจะดูฟุ่มเฟือยไม่มีประโยชน์บ้างเหมือนกัน
ครับ อืม
มีตัวเลขบางคนค่ะพูดว่าอาจจะไปซื้อบัตรคอนเสิร์ต
ครับ
อาจจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินท่องโลกแต่ในอีกมุมนึงก็มีค่ะกลุ่มนักศึกษาบางส่วนนะคะที่เราได้ไปพูดคุยนักศึกษาการตลาดนักศึกษาอะไรบอกว่าอยากจะไปซื้ออุปกรณ์มาไลฟ์สด
ครับ
หนูเรียนแบบว่าการตลาดใช่ไหมคะหนูว่าก็จะเอาเงินก้อนเนี้ยไปใช้แบบว่าซื้อของเกี่ยวกับการไลฟ์สดการแบบการเรียนในของหนูอ่ะเช่นพวกไฟไลฟ์สดอุปกรณ์ในการแบบตกแต่งการแบบถ่ายรูปอย่างนี้อะค่ะมันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระการเงินของเราไปได้แบบส่วนหนึ่งด้วย
ได้มา10,000 บาทนี้ก็ เรื่องค่าเทอมก่อนครับเป็นทุนศึกษาต่อครับแล้วก็เรื่องใช้จ่ายใช้กินครับแล้วก็ส่วนเที่ยวที่เหลือนี้ก็ดูอีกทีหนึ่งครับ ว่าเหลือมากน้อยเพียงใดครับ
หนูคิดว่า ทุกคนก็น่าจะอยากได้นะคะ ทุกคนก็คงจะอยากให้มันแบบเท่าเทียมกันทั้งคนที่มีฐานะแล้วก็ไม่มีฐานะค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์
ครับ
ถึงมันจะไม่ใช่พายุหมุนแต่มันช่วยให้มันเกิดการกระเพื่อมทางเศรษฐกิจและนำไปสู่รายได้ในอนาคตดิฉันมองว่าก็เป็นสิ่งที่ควรทำ
อืม ครับ